Bhaṇāma se.
Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo.
พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์ มีพระกรุณาดุจห้วงมหรรณพ Yocantassudhammarañāṇalocano. พระองค์ใดมีตาคือญาณอันประเสริฐหมดจดถึงที่สุด Lokassa pāpūpakilesaghātako. เป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาปและอุปกิเลสของโลก Vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ Dhammo padīpo viya tassa satthuno. พระธรรมของพระศาสดาสว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีป Yo maggapākāmatabhedabhinnako. จำแนกประเภทคือ มรรคผลนิพพานส่วนใด Lokuttaro yo ca tadatthadīpano. ซึ่งเป็นตัวโลกุตตระ และส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตตระนั้น Vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito. พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย Yo diṭṭhasanto sugatānubodhako. เป็นผู้เห็นพระนิพพาน ตรัสรู้ธรรมสุคตหมู่ใด Lokapahīno ariyo sumedhaso. เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเล เป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดี Vandāmi saṅghaṃ Ahamādarena taṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ, vatthuttayaṃ vandayatābhisaṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งวัตถุสาม คือพระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียว ได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้นี้ ขออุปัทวะทั้งหลาย จงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลย ด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้น
Idaṃ tathāgato loke uppanno. พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ Arahaṃ sammāsambuddho. เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Dhammo ca desito niyyāniko. และพระธรรมที่ทรงแสดง เป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์ Upasamiko parinibbāniko. เป็นเครื่องสงบกิเลส เป็นไปเพื่อปรินิพพาน Sambodhagāmī sugatappavedito. เป็นไปเพื่อความรู้พร้อม เป็นธรรมที่พระสุคตประกาศ Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma. พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้ว จึงได้รู้อย่างนี้ว่า Jātipi dukkhā. แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ Jarāpi dukkhā. แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ Maraṇampi dukkhaṃ. ไรรำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์
Appiyehi sampayogo dukkho. ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ Piyehi vippayogo dukkho. ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ Yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นๆ ก็เป็นทุกข์ Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ Seyyathīdaṃ. ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ
Rūpūpādānakkhandho. ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป Vedanūpādānakkhandho. ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา Saññūpādānakkhandho. ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา Saṅkhārūpādānakkhandho. ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร Viññāṇūpādānakkhandho.
ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ
Tesaṃ pariññāya. เพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เอง Dharamāno so bhagavā. จึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เมื่อยังทรงพระชนม์อยู่ Evaṃ bahulaṃ sāvake vineti. ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลาย เช่นนี้เป็นส่วนมาก Evaṃ Dhammacakkappavattana bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. อันหนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมาก มีส่วนคือการจำแนกจากนิว Rūpaṃ aniccaṃ. รูปไม่เที่ยง Vedanā aniccā. เวทนาไม่เที่ยง Saññā aniccā. สัญญาไม่เที่ยง Saṅkhārā aniccā. สังขารไม่เที่ยง Viññāṇaṃ aniccaṃ. วิญญาณไม่เที่ยง Rūpaṃ anattā. รูปไม่ใช่ตัวตน Vedanā anattā. เวทนาไม่ใช่ตัวตน Saññā anattā. สัญญาไม่ใช่ตัวตน Saṅkhārā anattā. สังขารไม่ใช่ตัวตน Viññāṇaṃ anattā.
วิญญาณไม่ใช่
ตัวตน Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง Sabbe dhammā anattāti. ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน ดังนี้ Te mayaṃ otiṇṇāmha. พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้ว Jātiyā โดยความเกิด Jarāmaraṇena โดยความแก่และความตาย Soke
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโน ขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับ ที่โรงครัววัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ตี 4 กว่าๆ นะครับ นี่โยมมาเตรียมภัตตาหารนะครับ นี่ ไม่รู้ว่าเป็นวาระคุ้มไหนนะครับนี่ ของหมู่ 5 บ่นี่เนาะ นะครับ มาแต่เช้าๆ นะครับนี่ เด้อ ใครมาทำโรงทานโรงครัววันนี้ขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกคนเด้อ นี่นะครับ โยมมาขวนขวายแต่เช้าๆ นะครับนี่ ภัตตาหารพิเศษนะครับนี่ สาวสวนแตงนะครับนี่ <laughs> ตำไว้แต่ตี 2 นู่นนะครับนี่ <laughs> ภัตตาหารอร่อยที่สุดนะครับนี่ เด้อ โยมมาขวนขวายนะครับ หมู่ 5 นะครับนี่ แต่ละคนแต่ละคนก็มาเตรียมภัตตาหารถวายพระนะครับ ขออนุญาตเดินรอบๆ โรงครัวนี่นะครับ ภัตตาหารพิเศษนะครับนี่ ฝรั่งอยู่เมืองไทยนะครับนี่ <laughs> เฮ็ดอิหยังล่ะนี่นะครับ แผนกของหวานนะครับ คัดแต่คนหน้าหวานที่สุดนะครับ มาอยู่ตรงนี้นะครับนี่
ผลไม้ครับ ตรงนี้ครับ
<laughs> เมนูเพื่อสุขภาพนะครับ โอ้ ว่ามันสิบ่หนาวกลับมาเนาะ
ค่ะ ดีแล้วล่ะ มื้อนี้มัน
โอ้ สิมีฝนอีกก็บ่จักมื้อนี้ <laughs> บ้านหาดแพงมีทุกฤดูนะครับ ทั้งหนาวทั้งฝนนะครับนี่ โอ้ จำได้ปีใดบุมาหนาวหายอีหลีนะ หนาวจน
พระอาจารย์มหามาปีไหนก็หนาวปีนั้นเนาะ ทั้งหนาวทั้งฝน
แต่ว่าฮ้อนนี่บ่เป็นตาอยู่เด้อ หนาวนี่พอสู้ได้อยู่นะ ฮ้อนนี่จักเป็นจั่งใดได้ซักผ้าดูนะครับ หน้าร้อนนี่ได้ซักผ้าบ่อยนะครับ แต่ว่าหน้าหนาวนี่ทนได้นะครับ อยู่ทนได้ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพช่วงเช้าๆ นะครับ ที่โรงครัววัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ โยมมาเตรียมภัตตาหารนะครับ นี่ หลายแผนกด้วยกันนะครับ แผนกจัดข้าวใส่ถุงนะครับนี่ นับทัพพีด้วยนะครับ กลัวจะไม่พอกันนะครับนี่ เด้อ สาธุอนุโมทนานะครับนี่ ใครมาทำโรงครัวขอให้รวย ขอให้รวย เงินไหลนองทองไหลมา สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ นะครับ ใกล้จะสิ้นสุดงานปฏิบัติธรรมแล้วนะครับนี่ ห้วย มื้อนี้วันที่ 10 เนาะ มื้อนี้เนาะ นะครับ เย็นนี้มีพุทธาภิเษกสมโภชนะครับ เหมือนเวลาผ่านไปวันสองวันเลยนะครับ มาอยู่ที่นี่เกือบ 10 กว่าวันแล้วนะครับนี่ ตั้งแต่เริ่มก่อนงานนะครับ โยมก็ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูแบบนี้นะครับนี่ ต่างคนก็ต่างนำภัตตาหารมาถวายนะครับ โยมมาตั้งแต่นู่นตี 4 นู่นนะครับนี่ บางคนมาแต่ตี 2 ก็มีนะครับ ตี 2 ตี 1 ก็มี เสียดายไปถ่ายภาพข้างนอกไม่ได้นะครับ นี่มีโยมที่เตรียมภัตตาหารอยู่ด้านนอกนู่นนะครับ เห็นควันโขมงอยู่นู่นนะครับนี่ นะครับ รอสว่างก่อนค่อยจะออกไปได้นะครับ มีครูบาอาจารย์เข้าปริวาสกรรมนะครับ ออกไปแล้ววัดจะขาดนะครับ ออกไปนั้นมันเป็นไรนะครับ แต่เวลากลับเข้ามาอีกนะครับ เด้อ นี่นะครับ นี่โยมหมู่ 5 นะครับ คุ้มหมู่ 5 นะ ทางใดหื้อหมู่ 5 หื้อ ทางใดหมู่ 5 อยู่ทางใดนี่ ฝั่งหน้าไปใช่ไปพุ้นนะครับ หลายหมู่ด้วยกัน หมู่ 1 หมู่ 5 กับหมู่ 9 เด้เนาะ 159 นะครับ บ้านหาดแพงนี่นะครับ นี่ 159 หมู่ 1 อยู่ทางใดบ้านหมู่ 1 หื้อ ฝากสะพานไปทางพุ้น หมู่ 5 นี่อยู่กี่บ้านนี่ วัดหมู่ 1 โอ้ นะครับ วัดก็หมู่ 1 นะครับ มี 159 แต่ไม่รู้จะออกงวดไหนนะครับเนี่ย <laughs> ซื้อไปเรื่อยๆ แล้วก็ออกเองนะครับ <laughs> นะ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆ นะครับ ทางลานธรรมก็กำลังทำวัตรสวดมนต์นะครับ ขออนุญาตมาถ่ายภาพที่โรงครัวนะครับ โยมมาเตรียมภัตตาหารนะครับ เป็นปกติของบ้านหาดแพงนะครับ อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของคุณโยมนี่นะครับ มาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ <laughs> ขออนุญาตโปรโมทนิดนึงนะครับ คุณแม่ตุ้มจันทารากทองนะครับ ถวายแซนด์วิชนี่นะครับนี่ ถวายแซนด์วิชนะครับ ทุกวันทุกวันนะครับ โอนปัจจัยมา 10,000 บาทนะครับ ร่วมถวายภัตตาหารทุกวันนะครับ ถวายภัตตาหารพิเศษนะครับนี่ ขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมเตรียมภัตตาหารเช้าๆ นะครับ แค่มาถ่ายภาพก็อิ่มแล้วนะครับนี่ ได้ถ่ายภาพได้ดมกลิ่นก็อิ่มแล้วนะครับ ภัตตาหารบ้านหาดแพงนะครับ อันนี้ห่มผ้าให้กับกระติบข้าวนะครับ กลัวความร้อนมันจะหนีจากไปนะครับ นี่ก็เลยห่มผ้าไว้อย่างดีนะครับ เด้อ นี่นะครับ โยมมาแต่เช้าๆ นะครับ มาเตรียมภัตตาหารนะครับ ทุกวันทุกวันแบบนี้นะครับ เด้อ หมู่ 1 หมู่ 5 หมู่ 9 นะครับ แบ่งเป็นคุ้มวาระกันนะครับ ทำภัตตาหารนะครับนี่ เด้อ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ